กันนะตอบผิดผิดถกถูกเอ้ยไม่ใช่ถอกถอกถูกถูกเออ น้องอายุยังน้อย โอ้ยก้นชาไปข้างหนึ่งเลยอ่ะอ่ะเล่าต่อสิหลังจากที่คุณกรี๊ดดีเจเพชรจ้าพี่เพชรจ้าหนูชอบพี่มากเลยค่ะแล้วไงต่อ เล่าต่อสิ
เขาไม่ได้บอกว่าพี่เพชรจ้าป้าหนูชอบพี่มากเลยค่ะไม่ใช่หรอ ป้าฝากมาขอลายเซ็นนะคะ
ไปนอนกับขาโจไป ให้ผมตอบเหมือนเออคุณนิ่มไหม ฉันไม่ใช่น้องแม่เธอนะฉันเป็นป้าเธอได้
ทุกคนอย่าตีกันนะคะ
เลิกติแล้วเขามาเวสนุกแล้วคุณช่วยเล่าต่อสิ ที่รถเมล์อะ
คุณนี่บอกว่าได้ข่าวว่าน้องเขาไม่คุยด้วยไม่ใช่หรอคะครั้งแรก
น้องใคร
น้องเนบอะเขาไม่คุยกับคุณไม่ใช่หรอ
ก็เขาเกรงจนพูดไม่ออกไง เอาเล่าต่อสิตอนรถเมล์อะ
หนูก็บอกว่า
ที่คุณบอกว่าเนี่ยโทรศัพท์คุณแบตหมดแล้วคุณก็แกล้งยืมมือถือผมแล้วคุณก็โทรเข้าเบอร์ตัวเองอะ ตามเลยตาม ตามตามความจริงเลย
ก็หนูชอบพี่อะ แล้วเขาก็แอบส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาที่รักไงวันต่อไปอะ
ผมมีแอปเขียวอยู่ ทำไม
เอาเคยคิดว่าที่รักเล่นไม่เป็นอะ เก่งเก่ามาก เอส เอ็ม เอส ละครคุณธรรม
อืม เนี่ยตอนนั้นที่คุณเดินสะดุดเงี้ยคุณสะดุดล้มไปเงี้ย ผมก็เฮ้ยน้อง
เออ
เป็นไรไหม ลืมคุณต้องลืมตามมาดูผมก่อนแล้ว
โอเค
เห็นว่าเป็นพี่พระเจ้านี่
โอเค
เฮ้ยน้องเป็นไรไหม
อุ้ย
พูดด้วยสิพี่เพชรจ้า
พี่เพชรจ้า
มองตาแล้วบอกพี่เพชรจ้าเอาใหม่ห้าสี่สามสองหกล้มเฮ้ยน้องเป็นไรไหม ไม่อุ๊ยก่อนคุณต้องอุ๊ยก่อนสิคุณต้องอุ๊ยก่อน ห้าสี่สามสองหกล้มปุ๊บเฮ้ยอุ๊ยนี่
อุ้ยพี่เพชรจ้า
<laughs> คือต้องบอกว่า หนูชอบพี่มานานแล้วค่ะเอออย่างนี้เอาใหม่ห้าสี่สามสองหกล้มเฮ้ยเป็นไรเปล่า
อุ้ยพี่เพชรจ้าหนูชอบพี่มานานแล้วค่ะ
โอ้ย
แต่ว่าคือพี่คะ คือโทรศัพท์แบตหนูมันหมดแล้วค่ะหนูจะโทรหาแม่ หนูขอยืมโทรศัพท์พี่ได้ไหมคะ
อ่าได้เอาไปโทรหาหาแม่นะแต่อย่าโทรหาพี่นะ
ได้ค่ะพี่
เมียพี่ดุ พี่มีเมียเยอะเลยแหละ
เหรอ
ใช่เราจะเป็นน้องสาวพี่ก่อนไหมล่ะ พี่ให้เราเป็นน้องสาวอันดับห้าเลย
เหรอคะ
อืมอันดับห้า
แต่ตอนแรกพี่ไม่ได้พูดกับหนูแบบนี้นะ
<laughs> งั้นเอาอันดับเจ็ดไปแล้วกัน
ตลกเหรอ
<laughs> เล่นไปเล่นมาไม่ตลกว่ะ
ตลกไหม คุณมาบอกอะไรโชว์เก่งอันนี้วันแรกที่คุณเจอผมคุณพูดว่าอะไร
ไม่มีแล้วขาผมหายแล้วเห็นไหม
อ่าได้
เออได้ได้ได้โอ้โห
ได้
ดูหน้าเขาเลยดูหน้าเขาเลย เดี๋ยวไปงอนอีกโอ้ยวันหนึ่งวันงอนงอนร้อยกว่ารอบ
โอ้โห คุณมาพูดแบบนี้ให้ผมดูแย่ในสายตาพี่ๆ
<laughs>
ทั้งทที่ร้อยกว่ารอบเนี่ยของผมมีสองรอบของคุณเก้าสิบแปด
คุณ คุณเป็นผู้หญิงคุณงอนไม่มีใครว่าคุณหรอกเพราะว่าคุณแบบน่ารัก
อ๋อคุณก็เลยบอกผมงอนคุณทั้งทั้งที่คุณงอนผม เพราะว่าเป็นผู้หญิงไม่มีใครว่าคุณรู้ได้ไง ผมโดนว่า เขาไม่ว่าคุณเขาว่าผม
ห้ามว่าแฟน
เห็นไหมเนี่ยผม
ห้ามว่าแฟนผมนะครับผมว่าเขาได้คนเดียวดีไหมผมปกป้องคุณเอง
อืม
อืม ดีไหมจ๊ะ คุณเลิกทำตากันนาทีได้ไหม
คุณอะ ชอบ
คุณไปถอดคอนแทคเลนส์ไป
มันก็มองไม่เห็นดี
ก็เห็นพี่คนเดียวไม่พอไง
ทุกคนคะจริงๆอะ หนูน่ารักนะคะ เขาอะชอบทำให้คนอื่นอะ คิดว่าหนูอะงอแงตอนนี้เขางอแงเขาไม่เอาขึ้นมาไลฟ์ไงทุกคน
หมดเวลาละหมดเวลาของเนปจูนแล้วไปเพชรจ้า หมดหมดเวลาของคุณเนปจูนละ
เอ้ย
เฮ้ย เหมือนแฟนผมเลยงอนวันละร้อยรอบไม่ไม่เหมือนกันหรอก มันเป็นเรื่องปกติที่แบบผู้หญิงจะแบบ ง้องอนแฟนอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ
อย่ามาพูดแบบนี้ได้ไหม
ทำไม
มันเหมือนเขาก็งอนที่รักเยอะอยู่ดีแต่ที่รักมองว่ามันเป็นเรื่องปกติซึ่งคุณ
ผมบอกไปอยู่แล้วผมเป็นคนขี้น้อยใจขี้งอน ใครๆเขาก็รู้ อ้าวนี่เขาบอกให้เล่าต่อเจอกันยังไงต่อหลังจากที่เอาเบอร์โทรโทร เข้ามาที่โทรศัพท์พี่อ่ะ
แต่พี่เขาบอกว่าห้ามโทรให้โทรหาแม่ห้ามโทรหาพี่ใช่ไหมคะหนูก็เลยเอ้ยไม่โทรหาพี่ก็ได้แต่หนูเดี๋ยวหนูส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาพี่เขา
อ่า
หนูก็เลยส่งไป พี่เขาก็เหมือนจะชอบหนูนะคะทุกคนแต่หนูบอกพี่เขาว่าเออพี่คะเราเป็นได้แค่พี่น้องกันนะคะพี่ พี่เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นคนอื่นพูดแบบเนี้ยพี่คงโล่งใจมากแต่เป็นเราอ่ะพี่ช็อก ทำไมอ่ะ แบบอ่ะเดี๋ยวพี่ให้เวลาหนูหนูค่อยๆคิดได้ไหม หนูค่อยๆคิดได้ไหม ไม่ไม่เป็นแบบนี้ไม่ได้หรอ
อ่า
ใช่ไหมที่คุณ เอส เอ็ม เอส ส่งมาหาผมอ่ะ
ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่ เออคุณจะเล่าเองแล้วเหรอ
ไม่เกินสามวันอ่ะผมก็นัดเจอน้องเขาแต่ไอ้สองวันที่มันผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ไปที่วัด ไร่ป่าใหญ่ที่นครสวรรค์ วันนั้นนะผมได้น้ำมันพรายมาขวดหนึ่งนะครับขวดประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ ท่านอาจารย์เนี่ยบอกว่าให้หาจังหวะดีดใส่คอมัน วันนั้นผมก็นัดเจอที่ผับเลย ผมก็นัดเจอน้องเขาเสร็จตอนที่น้องเขาเผลอผมก็ดีดเงี้ย ดีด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 ปั๊บผมก็ นั่งชวนเขากะจะชวนเขาดื่มซะหน่อย ยังไม่ทันได้ชวนเลยเขาถามผมเลยคืนนี้พี่ไปไหน ผมบอกอ๋อ พี่ไม่ได้ไปไหนแต่พี่จะกลับบ้านแล้วเมียพี่รออยู่ ผมก็บอกว่าพี่ไปก่อนนะไว้เดี๋ยวเจอคราวหน้า แล้วเนฟก็จับมือพี่จับมือสิ
ตกลงที่บ้านมีเมียรออยู่เหรอ ฮะ
จับมือตรงนี้จับตรงนี้
เจ็บ
จับตรงนี้แล้วก็บอกว่าอะไรทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยวะ นี่ผมผมทำอะไรเนี่ยนี่เขาขึ้นเสียงเลยผมเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
พี่อย่าไปพูดสิ
พี่อย่าไป
ไม่ได้พี่ต้องไปแล้ว
พี่อย่าไป
ไม่หนูต้องบอกขอร้องพี่อย่าไป
ขอร้องพี่อย่าไป
งั้นถ้าเจอคราวหน้าพี่จะอยู่กับหนูแล้วกัน ไม่ได้เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แล้วพี่ก็ดีดน้ำมันเพิ่มพึบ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 อันนี้ อยู่หมัด
เหรออันนั้นภาคสองหรือเปล่า
ที่รักลอง ลองลองลองเอาหัวไว้ตรงนี้สิ อ่าก้มไปนิดนึง อ่าลองเงยขึ้นนี่ลองเงยโงหัวขึ้นไหมตอนนี้เงยโงหัวไม่ขึ้นแล้วทุกคน นะน้ำมันมันยังค้างอยู่ไหม
อันนั้น part สองหรือเปล่า
ไม่รู้
ซีซั่นสอง
<laughs> มีหลายตอน
เขามีแบบ original อ่ะแบบภาคแรกอ่ะอยากฟังไหมล่ะภาคแรก
มีหลายตอน มีหลายตอน มีหลายมีหลายตอน
อยากฟังภาคแรกไหม
แบตหมดแล้วเนี่ย
อยาก
อ่า
original อ่ะ
มีคนบอกว่าอยากเอฟน้ำมัน น้ำมันนี่นะครับน้ำมันอันนี้ขวดนี้เลยครับผม
อยากฟังไหม
ฮะ
แบบ original อ่ะผมจะเล่าให้ฟัง
คุณเล่าให้มันสนุกแล้วกัน
<laughs>
เบบีเล่าให้มันสนุกอะเล่ายังไงก็ได้เขาไม่ว่าหรอก เบบีเล่าให้มันสนุกเขาโอเคหมดอะ เมื่อกี้ที่
ก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุก
ที่รักขึ้นเสียงใส่เขาทำไม
ไม่เขาเจ็บดูมันมันบวมขึ้นมา
เขาไม่ได้จับ เขาไม่ได้จับมือที่รักเลยนะ
ก็ที่เราเอาไปให้เขาจับไง
เขาจับตรงนี้เขารู้
ก็เขากลัวเจ็บ
เจ็บเงี้ยเลยเห็นไหม โอ้ยคันหลังอะ
เอาเขาไม่รู้ว่าถ้าเขาเล่าแล้วมันจะสนุกไหมเพราะเขาเล่าเรื่องจริงไงเขาไม่ได้แต่งเรื่องไง
อืม โอ้ตอนนี้ไม่มีใครแยกออกแล้วละครคุณธรรมมาสามสี่ตอนเงี้ย
ให้เล่าไหม
เราได้สบายสบายเรื่องเรื่องอะไรก็สนุกทั้งนั้นอะตอนเนี้ย ตอนนี้เขาแยกไม่ออกเลยอะไรจริงอะไรปลอมตอนเนี้ย ตอนนี้คุณยูเลยนะ ยูเลยที่ถามว่าช่วยเล่าวันแรกชื่อน้องยูเลย
ยูอิน
ยูอินตอนนี้ยูอินไปนอนแล้วกูไม่น่าถามเลยพวกมันเล่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย บอกเสียเวลาเอาสามสิบนาทีของพวกกูคืนมา
ยูอินครับเขาอยู่ค่รับ
อ๋อยูอินบอกยังอยู
ก็คือ
คืออะไรล่ะ อ้าวคุณลืมเรื่องเหรอ
ก็คือต่อจากตอนนั้นนะคะเขาก็บอกว่าแบบ ให้พี่ให้เวลาหนูคิดดูก่อนก็ได้เผื่อแบบ
ผมบล็อกไปแล้วผมบล็อกไปแล้วครับคุณมามาเฮอะไรเนี่ย
พี่ให้เวลาหนูคิดดูก่อนก็ได้
อืมอืม
ทำไมหนูรีบตอบจังเลยอ่ะ
คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าตอนนั้นอะ
เออ
ฮะคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แบตจะหมดแล้วนี่
<laughs> คุณน่าจะมีปัญหาอะไรส่วนตัวหรือเปล่าคุณเลยแบบ ไม่ตอบตกลงอ่ะ
ใช่
เออเออแล้วไงเออเออเออ
นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าเออแบบเราเป็นพี่น้องกันดีกว่าอะไรเงี้ยแบบ มันจะได้ไม่ต้องแบบ เสียความสัมพันธ์ที่ดีตรงนี้ไป เขาบอกว่าเอ้ยทำไมแบบทำยังไม่ได้ลองเลยนี่แล้วเขาพูดว่า เขาก็มีสิทธิ์จะชอบเขาก็มีสิทธิ์จะชอบตัวเองไหมอ่ะตัวเองจะไม่ชอบเขาก็เรื่องของตัวเองดิแล้วเขาชอบตัวเองแล้วแล้วตัวเองมาห้ามเขาทำไมอ่ะเขางงนี่
เออ
นี่
ใช่คนเราจะชอบอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่เหรอคุณมีคุณมีสิทธิ์ไปบังคับให้ใครไม่ชอบคุณได้ด้วยเหรอ
นี่ หนูก็บอกเขาว่าแบบเออ
แต่คุณมีปัญหาอะไรเปล่าทั้งที่ทั้งที่คุณก็ชอบผมอ่ะคุณมีปัญหาอะไร
<laughs>
อืมอะไรเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่า แล้วหนูก็เลยบอกเขาว่าเออไม่ต้องรอไม่ต้องรอหนูหรอกเราเป็นพี่น้องกันนี่แหละไม่ต้องรอหนูเขาเลยบอกว่าแบบเอาทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมถึงไม่รอคือจะมาสั่งให้คนอื่นเลิกชอบตัวเองได้ไง เพราะหนูก็เห็นเขาอะแบบ ก็น่าจะแบบมีสาวๆใช่ไหมคะ
มีที่ไหน ฮะ
เท่าที่คิด
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออแบบพี่คงจะเจอคนที่แบบเออแบบ อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนหนูแต่ก็อาจจะดีกว่าที่แบบที่พี่คลิกพี่ไม่ต้องมารอหนูถ้าพี่เจอพี่ก็นี่เลยตอนแรกเขาก็ยืนยันว่าจะรอพอหนูบอกปัญหาของหนูไปปุ๊บเขาก็เลยบอกว่า พี่ก็จะ support อยู่ห่างๆ ถ้าถ้าวันไหนที่แบบนึกถึงพี่ขึ้นมาขอให้โทรหาพี่เป็นคนแรกนะ นี่โคตรหล่ออะ
อ้าวผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
แบบถ้าวันไหนแบบเรื่องตรงนั้นมันแบบ ปัญหาที่มีมันจบแล้วอะ ขอให้นึกถึงพี่เป็นคนแรกได้ไหม นี่แหละ
สุดท้ายไม่เกินสามวัน
เกิน
ผมบอกเขาเลย ให้ผมให้ไม่สามเดือนอะ สามเดือนน้องต้องโทรมาหาพี่แน่ ไม่ถึงสามเดือนที่รักสามวันนั่นแหละที่ก็โทรมาแล้ว นั่นแหละ
นั่นแหละค่ะทุกคน
อาทิตย์หนึ่งอะมาไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งไม่เกินจริง เพราะคุณทนคิดถึงผมไม่ได้ไงคุณไม่เล่าตรงนี้แหละว่าแบบ หาทางออกกับ ชีวิตไม่ได้ที่นอนหลับแล้วก็เห็นแต่ภาพดีเจเพชรจ้าขึ้นมาตลอดอะฮะ
หืม
ทำไมพี่เขาถึงได้แบบ สุภาพบุรุษจังวะทำไมพี่เขาถึง
อ๋อทุกคนเขาน่ารักนะคือเราคุยกันไว้ใช่ไหมว่าแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะให้นึกถึงเขาเป็นคนแรกใช่ปะ แล้วพอมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะหนูโทรหาเขาแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม คือปกติคนอื่นจะคิดว่าอืมมึงมีปัญหามึงก็โทรมาหากูนี่นะแต่เขาพูดว่าขอบคุณนะที่โทรมาหาพี่ ที่รักน่ารักนะ
เพราะผมบอกแล้วผมจะคอย support คุณ
ที่โทรมาหาพี่แล้วไม่ถึงยี่สิบนาทีเขาก็มาปลอบโยนหัวใจหนูนะคะ วันนั้นเพื่อนหนูก็อยู่
ก็มันเป็นฤทธิ์น้ำมันพายที่ผมได้มาจากวัด ป่าเรไรไงที่นครสวรรค์น่ะ
คารมคมคาย พี่เนยเรียนคณะเรียนนิเทศค่ะ แต่ทุกคนคะขอแก้ข่าวก่อนนะคะ คือไม่ใช่ว่าหนูไม่มีแฟนแล้วหนูไม่มีหนูมีคนคุยอยู่เผื่อคนเก่าๆหนูมาดูแล้วเขาคิดว่าเขาโกหกที่รัก คือหนูว่าบอกพี่เพชรตลอดนะคะ
บอกอะไร
ว่าแบบไม่มีคนคุยเคยมีคนคุยไง แต่ว่าแฟนที่แบบ ไปมาหาสู่เจอพ่อแม่คบกันจริงจังทุกคนรู้แบบเป็นแบบ official เนี่ย ก็คือที่รัก
เสียงสอง
คุยกับแฟน
แหมคุยกับแฟนเมื่อกี้เจ็บ
ทุกคนใช่ไหมลงไลน์ไปเดี๋ยวได้คุยเรื่องไอ้เจ็บเจ็บนี้ต่อ
โดนกูแน่ ขึ้นเสียงใส่
<laughs>
แฟนต่อหน้าไลฟ์ได้ไง
โสดนานไหมคะกว่าจะเจอ
หมายถึงผมเหรอ ผมก็ไปเรื่อยอ่ะ
พี่เพชรก็มีคนคุยเหมือนกันแต่ก็มีไปเรื่อยๆ
ใช่ผม
ก็ไม่ได้เรียกใครว่าแฟน
ผมบอกน้องเขาว่าเน็บพี่คุยอยู่ห้าร้อยกว่าคนนะ แต่ด้วยพลังน้ำมันพายจากหลวงพ่อเนี่ยทำให้น้องเขาแบบหน้ามืดตามัวบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเงี้ยนะคะที่หนูบอกว่าขอเป็นน้องคนที่หนึ่งอ่ะเพราะเขาสาดน้ำมันพายมาใส่หนูก่อน หนูก็เลยแบบ ขอเป็นที่หนึ่งได้ไหม แล้วพี่ชายมาสารภาพรัก ถูกไหมล่ะ
ผมก็บอกไปแล้วไง
คุณมาสารภาพรักกับผมแล้วคุณจะให้ผมไปอยู่ที่ห้าคนอื่นเขาเข้าใจผิดหมด
ผมบอกคุณไปตั้งแต่วันแรก
ทั้งทั้งที่วันนั้นนะผมยืนที่หนึ่งแต่ไม่มีใครรู้หรือเปล่า
ผมอะบอกตั้งแต่ไลฟ์กับคุณแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมก็ขอแสดงตัวหน่อย
หืคุณแอบดูผมมานานแล้วคุณ
ที่รักยังไม่หยุดเรื่องนี้
คุณหลุดคุณหลุดมานานแล้วนะ
ไม่ค่ะทุกคนคือมันขึ้นฟีดอะคือไม่เคยกดเข้าไปดูด้วยคือเห็นมันขึ้นฟีด
เฮ้ยขอเล่าเองได้ป่ะขอเล่าเองได้ป่ะขอเล่าเอง
เล่าความจริงไหมเรื่องจริง
เออเออเรื่องจริงผมไม่โกหกตอแหลหรอก คือแบบว่าอุ๊ยกิฟอะไรเนี่ย คือผมอะ ไปชนจอกับเขาเว้ย คือ ไปแอบดูเขาอะมาสองครั้งแล้ว เสร็จแล้วก็ ครั้งที่สามได้ชนจอใช่ป่ะ เสร็จ เรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบไอ้น้องผู้หญิงคนนี้ว่ะ ก็ ก็ชอบอ่ะก็คือชอบเลย ปรากฏว่า น้องเขามาดูผมก่อนที่ผมจะไปดูน้องเขาอีก เขามาเฉลยตอนหลังตอนเป็นแฟนกันว่าแบบคุยกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้คนนั้นแบบจำได้หมด <laughs>
ไม่
เหรอ
พูดแค่คนเดียวว่าเห็นว่าที่เราชนจอกับใครตอนนั้นอ๋อ
อ๋อ โอเค อ๋อเออ
สองคนแบบว่า
อ่าหลุดออกมาทีละคนสองคนนะ
ไม่ไม่ ไม่เขาบอกว่าตอนแรกอะที่รักขึ้นฟีดมาคุยกับคนนี้พอขึ้นมาครั้งที่สองก็เปลี่ยนคนคุยอีกแล้ว
อ่า ใช่
ขึ้นมาครั้งที่สามก็เอ้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเขาพูดแบบนี้
ใช่ใช่แล้ว
เขาก็เลยทักที่รักว่าพี่เพชรจ้าที่คุยกับผู้หญิงสาวๆหรือเปล่า
แล้วแบบมันมันทำให้ flashback ไง flashback ไปที่ครั้งแรกที่ผมไปทักเขาอะ เขาทำเป็นไม่อ่านข้อความผมเหมือนผมไม่มีตัวตนอะ มันเหมือนแบบอืม ยุทธนี้คง ยุทธนี้คงเป็นใครไม่รู้ ไม่ตอบข้อความมันดีกว่าพอมารู้ทีหลังโอ้โหรู้ทั้งรู้ว่าผมมาเยือน ตอนนั้นถามจริงคุณห้ามใจคุณเยอะไหมตอนที่คุณเดือดอุ๊ย พี่เพชรจ้าสุดที่รักของหนูมาแล้ว แต่หนูต้องไม่อ่านชื่อเขา
พี่เพชรจ้าอะไรนะ
สุดที่รักของหนู แต่หนูหนูต้องไม่อ่านชื่อพี่เขาอุ๊ย พี่เขาเปย์ของขวัญมาแล้วอุ๊ย เราต้องแกล้งเป็นไม่เห็นอุ๊ย
เขาจะแกล้งเป็นไม่เห็นทำไม
เขาส่งอะไรมาอุ๊ยดีใจอยู่ในใจแต่ ห้ามห้ามเห็นห้ามเห็น เฮียเห็นน้อง ไลฟ์ครั้งแรกว่าใช่เลยไหมคนนี้ ไม่คือไลฟ์ครั้งแรกอ่ะไม่ได้อะไร ไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยผมเห็นว่าน่ารักดีแต่เขาไม่สนใจผมอยู่แล้ว ผมก็กลับเข้ามาในด้อมผมจำได้เลยผมเข้ามาในด้อมผมผมจัดรายการคนเดียวแล้วผมก็บอกกับน้องๆในด้อมว่าผมเจอช้างเผือกตัวหนึ่ง ผมเจอช้างเผือกอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปเจอประมาณนี้ แล้วผมก็เริ่มจีบคุณตั้งแต่วันนั้นแหละ สาวเสื้อเชิ้ตสีฟ้าถูกต้อง แล้วผมก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว นั่นแหละวันนั้นแหละ
ไม่ใช่วันนั้นที่เราไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวใช่ที่มีซิป
ใส่แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตขาวเออ ใช่ใช่ ใช่ผมเนี่ยโอโม่ก็น่าจะอยู่เพราะว่าผมบ่นเรื่องเนปจูนทั้งคืน ว่าแบบตกหลุมรักขาเป๋ไปจำได้ไหมคำนี้ ทำตาหวานหวานเสน่ห์ให้เฮียใช่ไหมเนปจูนเนี่ยเนปจูนเขาหวานเสน่ห์ ใช่น้องเขาชัดเจนกับเฮียตั้งแต่แรก พูดภาษาบ้านๆก็เก็บอาการไม่อยู่แล้ว
ชัดเจนแต่แรกหมายถึงอะไร
ล้อเล่นล้อเล่นไม่แต่ว่าสิ่งที่ชอบเป็นเนฟอะ ชอบเพราะเขาชัดเจน ผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบสมกึกสมกักสมกึกสมกัก แบบ มันแบบ มันเจอมาเยอะแล้วอะสมกึกสมกักอะ จริง แบบว่า ผมถึงบอกไงว่าไอ้ทฤษฎีที่แบบ ทฤษฎีที่คุณยกมาน่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ผมคุย กับคนนู้นคนนี้มาผมรู้มันมันมีแบบ สมกึกสมกักอะ สาวๆสมัยนี้เขาแบบ ชอบมีคนคุยไงแต่ไม่ชอบมีแฟน ผมก็เป็นสถานะคนคุยมาเป็น ค่อนชีวิตแล้วรู้สึกเบื่อ อยากเจอใครที่แบบมีแฟน อยากมีแบบเออกูอยากมีแฟนแล้วมึงอยากมีแฟนไหมเออ หนูก็เบื่อเหมือนกันพวกคนคุย อยากมีแฟนเหมือนกันเออแบบนี้เจอกันได้แบบนี้เจอกันได้ หลิวเตอร์หัวเมืองไทยเลยนะครับ เขาบอกพี่เป็นหลิวเตอร์หัวเมืองไทยเราต้องไปซ้อนมอไซค์พี่สักรอบแล้ว ไม่รู้จักหลิวเตอร์หัว จบละ เกิดไม่ทันหลิวเตอร์หัวว่ะ นี่หนูไม่รู้จักหลิวเตอร์หัวหรอกรู้จักเจเลอร์ที่นั่งข้างก็พอ คุณเดตินี่บอกมา
สงสารเจเลอร์
สรุปเราจะได้ดูหนังไหมที่รัก กูว่า เดี๋ยวได้เนปจูนได้ฟังหนัง คุณเข้าใจคำว่าฟังหนังไหม ดูน้องติดเฮียมากเฮียก็ติดน้องมากเหมือนกันครับ ติดงอมแงมเลยอะ ถ้าจะเลิกกันอะ พากันไปถ้ำกระบอกเลยนะ กูบอกเลย วันเลิกกันขอที่ถ้ำกระบอก นะ อินเทอร์เน็ตมันเล่นเราอ่ะ แต่ถามว่าแบบ คนเราคบกันอะ มันไม่มีใครอยากเลิกปะวะเสียเวลาเสียอารมณ์ เสียอะไรนะ เสีย สุขภาพจิตนะเว้ย ใช่ไหม มันจะมีเหรอวะแบบ มีแต่ในละครนะเปล่าวะ ที่แบบ กูจะคบกับมึงแค่สองปีเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นกูจะไปเสวยสุข มันมีเหรอวะ ไม่มีหรอกมั้งมึงคบหากันไม่ใช่สองปี มันก็ต้อง อยู่ว่ามันไม่อยากเลิกไหม นอกจากอีกฝั่งหนึ่งจะไปทำอะไรเหี้ยๆไว้มันก็เลยต้องเลิกกันอะไรเงี้ยถูกปะ แต่ถ้าแบบสองฝั่งไม่มีใครทำอะไร อยู่เย็นเป็นสุข มันก็น่าจะอยู่กันได้ แต่ก็อาจจะอยู่ไม่ได้ก็มีแบบด้วยเขาเรียกการเติบโตของทุกคนนะ แบบว่า ทุกอย่างในโลกมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่มันไม่เปลี่ยนไป แต่มันอาจจะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนไปทางที่แย่ลงก็ได้อันนี้มันก็แบบคาดหวังอะไรไม่ได้นึกออกไหม มันก็ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาของอาจารย์เบียร์ คนตื่นทำก็จะแบบแล้วแต่เวรแต่กรรมกันมา ถ้าทำบุญกันมาดีมันก็อยู่กันดี ถ้ามันแบบ ชาติที่แล้วเป็นแบบคู่อริกันก็ต้องมาฟาดฟันกันในชาตินี้อะไรเงี้ย เขาก็เรียกกันว่าคู่เวรคู่กรรม นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเห็นเวลาเขาทะเลาะกันเขาจะไม่ได้เรียกคู่เวรคู่กรรมเขาจะตะโกนเรียกกันว่า ไอ้เวร สรุป
มีคนบอกว่าที่รักเอาน้ำมันพรายมาดีดใส่แฟนหรือเปล่า
ใช่ผม ผมดีดเลยแล้วตอนหลังๆเนี่ย ขวดเนี้ย ตอนที่มันใกล้หมดอ่ะ ผมก็เอาไปเทใส่ยาสระผมเขาเว้ย แล้วเขาก็เอาไปสระ วันนี้เพื่อความมั่นใจที่ร้านจูโน่ผมก็ให้เขา ใส่ลงไปในตอนสระผมด้วย สังเกตไหมครับ